สวัสดีครับเทสนะครับธนสิทธิ์ปังสมบุญสุขนะครับจากเพจ Lumpsum นะครับก็กลับมาพบกันนะครับอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับใครที่ได้ดูตัววิดีโอนะครับความรู้นะครับที่ผมได้โพสต์ไปก่อนหน้านี้แล้วเนาะนะครับก็สำหรับ EP นี้นะครับจะเป็นการมาอธิบายนะครับตัวการบ้านที่เราได้ให้กันไว้2ข้อนะครับซึ่งต้องบอกก่อนนะครับว่าตัวการบ้านที่ผมให้เอาไว้เนี่ยนะครับผมอาจจะไม่ได้พาคุณหาหุ้นนะครับหาหุ้นที่ใช่หาหุ้นที่เจ๋งนะครับแต่ว่าผมอยากพาคุณเนี่ยนะครับมาฉุกคิดมาทบทวนนะครับว่าโดยปกติคุณเลือกหุ้นสักตัวหนึ่งหรือว่าคุณซื้อหุ้นสักตัวเนี่ยนะครับคุณมีการเปรียบเทียบนะครับในเรื่องของอัตราผลตอบแทนนะครับมีการประเมินนะครับในเรื่องของความเสี่ยงนะครับรวมถึงมองภาพกว้างนะครับในภาพรวมของเทรนด์เศรษฐกิจนะครับมีการพิจารณาข้อมูลเหล่านี้หรือเปล่าเนาะนะครับผมก็เลยให้โจทย์เนี่ยนะครับให้คุณแบบว่าลองฝึกคิดนะครับลองเอาไปปรับใช้กับการลงทุนของคุณดูนะครับก็โอเคนะฮะถ้าใครลองทำการบ้านแล้วหรือลองอ่านโจทย์แล้วนะครับอาจจะสงสัยว่าเฮ้ยมันจะต้องยังไงเดี๋ยวผมไล่เรียงอธิบายไปแต่ละหัวข้อแต่ละข้อแล้วกันนะครับโอเค ก็มาดูนะครับเริ่มจากข้อที่1ก่อนเลยแล้วกันนะครับเลือกหุ้นที่ใช่ตามสไตล์คุณนะครับก็คือผมให้โจทย์ไปว่าหุ้น A เนี่ยทำธุรกิจเกี่ยวกับทีวีปัจจุบันนะครับหุ้น A เนี่ยมีคนสนใจเข้ามาซื้อขายจำนวนมากทำให้ราคาหุ้นเนี่ยปรับตัวสูงสุดเลยในรอบ5ปี หุ้น B นะครับสร้างเว็บไซต์เพื่อเป็นแหล่งพูดคุยนะครับและขายสินค้าให้แก่ผู้สูงอายุนะครับปัจจุบันเนี่ยราคาหุ้นแบบว่าปรับตัวเล็กน้อยนะครับไม่ค่อยมีคนสนใจเข้ามาซื้อขายเท่าไหร่ถ้าเป็นคุณนะครับคุณจะเลือกหุ้นตัวไหน ถ้าเป็นคุณคุณจะเลือกหุ้นตัวไหนนะครับซึ่งโจทย์ที่ผมให้เอาไว้ตรงเนี้ยนะครับผมแบ่งเป็น2 point หลักๆแล้วกันนะครับถ้าใครได้ดูตัวคลิปความรู้นะครับก่อนหน้านี้มาแล้วเนี่ยนะครับผมแบ่งสไตล์การลงทุนเนี่ยเป็น2รูปแบบด้วยกันถูกไหม ก็คือ1นะครับเป็นรูปแบบของตัว VI นะครับก็คือเป็นการวิเคราะห์นะฮะข้อมูล เชิงพื้นฐานนะครับเป็นการเจาะลึกบริษัทนะครับซึ่งถ้าเป็นข้อมูลในเชิงแบบว่า พื้นฐานเนี่ยนะครับข้อมูลเน้นคุณค่านะครับตามหลัก VI เนี่ยคือเราก็อาจจะต้องดูว่าหุ้น A เนี่ยเขาทำธุรกิจเกี่ยวกับทีวี นะครับก็ถ้าเกี่ยวกับธุรกิจทีวีเนี่ยนะครับถ้ามองแต่ในเชิงของทีวีอย่างเดียวเนี่ยนะครับช่วงนี้ก็อาจจะไม่น่าสนใจถูกไหมเพราะว่าโลกออนไลน์มามากขึ้นนะครับหลายๆคน ดูข้อมูลนะครับความรู้ข่าวสารเนี่ยผ่าน Facebook นะครับผ่าน YouTube ผ่าน LINE นะฮะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยความสนใจของตัวทีวีเนี่ยก็อาจจะไม่น่าสนใจเท่าไหร่นะครับซึ่งหากเปรียบเทียบนะครับกับหุ้น B เนี่ยที่เขาสร้างเว็บไซต์ ที่เป็นแหล่งพูดคุยนะครับ ระหว่างผู้สูงอายุรวมถึงขายของให้ผู้สูงอายุด้วยนะครับซึ่งหุ้น B เนี่ยดูจะค่อนข้างสอดคล้องกับเทรนด์มากกว่าถูกไหมก็คืออยู่บนเว็บไซต์นะครับแล้วอีก point หนึ่งที่น่าสนใจคือเกี่ยวกับผู้สูงอายุ เพราะว่าอย่างที่เราทราบกันดีนะครับว่าประเทศของเราเองก็ดีหรือว่าในระดับโลกก็ดีเนี่ยนะครับมันกำลังจะก้าวเข้าสู่ยุคของผู้สูงอายุนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะครับในการวิเคราะห์เจาะ บริษัทนะครับหรือว่าวิเคราะห์ในเชิงของตัว ภาพคุณภาพของหุ้นเนี่ยนะครับจริงๆแล้วเนี่ยหุ้น B เนี่ยก็จะมีความน่าสนใจมากกว่าถูกไหมครับ แต่ทีนี้นะครับมันก็ไม่แน่นะฮะว่าเฮ้ยสมมติหุ้น A ทำธุรกิจเกี่ยวกับทีวี นะครับแล้วเขาจะไม่ดีเสมอไปนะครับตรงนี้คุณก็อาจจะต้องไปเจาะไปแกะเพิ่มเติมนิดนึงว่าเฮ้ยโอเคเขาทำธุรกิจเกี่ยวกับทีวีเนี่ยนะครับแต่ว่าในอนาคตนะครับเขามีโปรเจกต์ที่จะทำอะไรหรือเปล่านะครับเหมือนอย่างในความเป็นจริงเนี่ยหุ้นที่เป็นสื่อเกี่ยวกับทีวีเนี่ยจริงๆแล้วเขาก็มีแบบว่าเปลี่ยนผ่านไปแตะอย่างอื่นไปทำอย่างอื่นเนี่ยเพิ่มเติมนะครับซึ่งอันเนี้ยมันก็อาจจะส่งผลทำให้งบของเขาเนี่ยกลับมาดีก็ได้นะครับแต่ว่าถ้ามองจากโจทย์เลยเนี่ยนะครับจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเลือกหุ้นจากโจทย์หุ้น B เนี่ยมีความน่าสนใจกว่าในเชิงของเทรนด์ธุรกิจเนาะ ทีนี้นะครับเราลองมาดูส่วนที่2นะครับระหว่างหุ้น A กับหุ้น B เหมือนเดิมนะครับก็คือหุ้น A เนี่ยปัจจุบันมีคนสนใจเข้ามาซื้อขายหุ้นตัวเนี้ย จำนวนมากถูกไหมนะครับทำให้ราคาเนี่ยปรับตัวสูงขึ้นในรอบ 5 ปีนะครับซึ่งในส่วนของตัวความรู้นะครับที่ ผมได้ให้เอาไว้นะครับสำหรับตัว EP ความรู้เนาะนะครับตรงเนี้ยผมก็ได้พูดถึงเอาไว้นะครับว่าถ้ามันเป็นเชิงของเทคนิคนะครับอันเนี้ยนะฮะก็แสดงว่าหุ้นตัวนี้ มี demand เข้ามาหรือว่ามีคนสนใจเข้ามาซื้อขายหุ้นตัวนี้นั่นเองนะครับก็ ถ้าใครนะครับมีความชื่นชอบนะครับเชื่อว่าถ้าเมื่อไหร่ก็ตามมันเกิด demand มี volume เข้ามาราคาหุ้นจะปรับตัวสูงนะครับแล้วตอนนี้นะครับถึงแม้ราคาหุ้นปรับตัวสูงสุดในรอบ 5 ปีแล้วแต่ว่ามันยังมี volume เข้ามาต่อเนื่องเนี่ยนะครับถ้าใครเชื่อว่ามันมีโอกาสที่จะไปต่อได้อีกเนี่ยนะครับผมมองว่าหุ้น A เนี่ยก็มีความน่าสนใจนะครับ ซึ่งถ้ามามองนะครับสำหรับหุ้น B เนี่ย นะครับเราจะสังเกตเห็นว่าหุ้น B เนี่ยในเชิงของกราฟเทคนิคเนี่ยก็อาจจะยังไม่น่าสนใจเท่าไหร่เพราะว่าราคาเนี่ยก็เป็นลักษณะของแบบว่า ปรับตัวขึ้นเล็กน้อยนะครับก็อาจจะเป็นลักษณะของการซึม sideway ออกข้างนะครับแล้วก็ในส่วนของตัว volume การซื้อขายเนี่ยนะครับน้อยด้วยนะครับในเชิงของกราฟเทคนิคนะครับจริงๆแล้วเนี่ยหุ้น B นะครับก็มีพื้นฐานที่น่าสนใจถูกไหมแต่ว่าในเชิงของเทคนิคเนี่ยอาจจะยังไม่น่าสนใจ นะครับอันนี้ก็ แล้วแต่ว่าคุณจะเลือกแบบมุมมองแบบไหนนะครับสมมติถ้าคุณเลือกแบบว่า มีมุมมองว่าเฮ้ย ฉันเชื่อ volume ฉันเชื่อ demand ว่าถ้า demand เข้า volume เข้าเยอะๆเนี่ยราคาหุ้นจะไปคุณก็อาจจะไปเทรดหุ้น A ก่อนนะครับส่วนหุ้น B นะครับถ้าคุณอยากได้ราคาต่ำในเชิงของแบบว่าคุณภาพของเขาในเชิง VI เนี่ยนะครับการซื้อตอนนี้ก็อาจจะน่าสนใจเพราะว่าหุ้นมันอยู่ในเทรนด์อนาคตนะครับแต่ว่าถ้าสมมติ คุณอยากลงทุนแบบเชิงไฮบริดเนาะนะครับอย่างที่ผมบอกไปนะครับก็คือว่ารอแบบว่า พื้นฐานดีด้วยนะครับแล้วก็กราฟเทคนิคได้ด้วยนะครับถ้าเป็นเชิงไฮบริดนะครับหุ้น B เนี่ยจะมีความน่าสนใจมากกว่าเพราะว่าพื้นฐานในเชิงของสิ่งที่เขาทำเนี่ยมีความน่าสนใจกว่านะครับแล้วก็ตรงนี้คุณอาจจะ list หุ้น B ไว้ก่อนเมื่อไหร่ก็ตามหุ้น B เริ่มมี demand เข้ามาเริ่มมีคนสนใจเข้ามาซื้อเยอะๆเนี่ย นะครับตรงนั้นคุณก็ค่อยไปเข้าจังหวะซื้อนะครับซึ่งข้อดีเนี่ยนะครับคือมันก็จะทำให้คุณเนี่ยไม่ต้องรอนานเนาะว่าเฮ้ยซื้อไปแล้วแล้วเมื่อไหร่จะมีคนแบบว่ามาช่วยซื้อเยอะๆมี demand เข้าเพื่อให้ราคาปรับตัวนะครับอันนี้ก็คือคุณก็ไม่ต้องรอนานนะฮะเมื่อมันมี volume มาพื้นฐานดีด้วยก็ซัดได้เลยนะครับแต่ว่าข้อเสียเนี่ยคือเมื่อคุณรอในจังหวะที่หุ้นเนี่ย เขาปรับตัวขึ้นมาแล้วถูกไหมนะครับข้อเสียเนี่ยคือมันก็จะทำให้คุณเนี่ยนะครับมีต้นทุนเนี่ยที่ค่อนข้างสูงนะครับก็คือเมื่อมันมี volume เข้า มีความสนใจเข้ามาซื้อขายเนี่ย ราคามันก็จะมักขยับแล้วนะครับคุณก็อาจจะมีต้นทุนราคาเนี่ยที่สูงนิดนึงนะครับแต่ก็แลกกับ ความไวแล้วกันนะครับที่เราไม่ต้องแบบรอนะฮะก็อันนี้นะครับก็แล้วแต่คุณเอาไปปรับไปเลือกใช้แล้วกันนะครับเวลาที่คุณจะซื้อหุ้น1ตัวเนี่ยนะครับผมอยากให้คุณย้อนกลับมาถามตัวเองก่อนนะครับว่าเฮ้ย คุณอยากจะซื้อหุ้นตัวนี้เพราะอะไรเพราะในเชิงพื้นฐานหรือว่าเพราะในเชิงของตัว เทคนิคมันได้กราฟมาเทรนได้แนวโน้มมานะครับมี volume เข้านะครับคุณอาจจะจำเป็นจะต้องมาเช็คเหตุผลพวกนี้นะครับว่าเฮ้ยคุณซื้อตรงนี้คุณซื้อเพราะอะไรนะครับสมมติ คนนู้นบอกคนนี้บอกว่าหุ้นนั้นดีหุ้นนี้ดีนะครับเหตุผลแค่นี้อาจจะไม่เพียงพอผมอยากให้คุณเอาตรงเนี้ยนะครับเหมือนโจทย์ข้อหนึ่งเนี่ยลองเอาไปพิจารณาหลายๆด้านดูนะครับ ก็อันนี้นะครับเป็นในส่วนของตัวข้อที่1แล้วกันนะครับก็คือดูว่าคุณชอบมุมมองแบบไหนนะครับก็ action แบบนั้นนะครับโอเค ถัดมานะครับ ข้อที่2นะครับผลตอบแทนคุ้มความเสี่ยงนะครับสมมุติมีหุ้นให้คุณเลือกทั้งหมด2ตัวนะครับหุ้น A เนี่ยนะครับปัจจุบันราคาหุ้นอยู่ที่25 บาทนะครับมีราคาเหมาะสมอยู่ที่30 บาทส่วนถ้าราคามันผิดทางนะครับเราจะมีจุด cut loss อยู่ที่10 บาทนะครับอย่างที่ผมบอกไปเนาะคือเวลาที่เราจะซื้อหุ้นสักตัวเนี่ยเราควรจะต้องมีแผนด้วยว่าถ้าสมมุติราคาหุ้นมันไม่เป็นแบบที่เราคิดเนี่ยนะครับเราจะมีจุดยอมแพ้หรือจุด cut loss อยู่ที่ตรงไหนนะครับเพราะว่าถ้าเราไม่มีแผนเลยราคาหุ้นดันลงมาเนี่ยแล้วลงไปเรื่อยๆไหลลงไปเรื่อยๆนะครับมันจะส่งผลต่อพอร์ตการลงทุนของคุณเนี่ยเสียหายส่งผลทำให้เงินต้นของคุณเนี่ยหายไปเยอะนะครับซึ่งตรงนี้จำเป็นที่จะต้องมีแผนเรื่องของการขายด้วยนะครับ ทีนี้นะครับก็มาดูสำหรับหุ้น B นะครับหุ้น B เนี่ยปัจจุบันราคาอยู่ที่10 บาท นะครับมีราคาเหมาะสมอยู่ที่13 บาทนะครับและมีจุด cut loss เนี่ยอยู่ที่9 บาท นะครับสมมติหุ้น2ตัวนี้นะครับมีเงื่อนไขมาแบบนี้ถ้าเป็นคุณเนี่ยคุณจะเลือกลงทุนหุ้นตัวไหนหุ้นตัวไหนให้อัตราผลตอบแทนที่คุ้มความเสี่ยงเดี๋ยวเรามาลองคิดดูกันนะครับ เดี๋ยวผมลองเขียนก่อนนะหุ้น A นะครับราคาปัจจุบัน25 บาทเนาะนะครับ มี target อยู่ที่30 บาทนะครับถ้าใครแบบว่าอยากลองคิดไปพร้อมกันก็เขียนไปพร้อมๆกันได้นะครับ มี cut loss อยู่ที่10 บาทนะครับหุ้น B นะครับปัจจุบันราคาอยู่ที่10 บาท นะครับแล้วก็มี target ด้านบนเนี่ยหรือราคาเหมาะสมอยู่ที่13 บาทและมีจุด cut loss ที่9 บาท โอเคนะครับ ขึ้นมาเป็นแบบนี้นะครับซึ่งถ้าเรามองเฉพาะส่วนต่างราคานะครับสมมุติเรามองเฉพาะส่วนต่างราคาหุ้นด้านบนเนี่ยนะฮะก็แสดงว่า ถ้าสมมตินะครับหุ้น A เนี่ยราคา25 บาท นะครับขึ้นไป30 บาทคุณจะได้กำไรตรงนี้เท่าไหร่ครับ สมมติถ้าขึ้นมาตรงนี้คุณจะได้กำไรทั้งหมด5 บาทถูกไหม นะครับแต่ว่าถ้าสมมุติเขากลับตัวลงมา ด้านกลับตัวลงมาไม่ขึ้นแบบที่เราคิดคุณจะเสียเงินทั้งหมด15 บาท15 บาทนะครับอันนี้คือแบบว่าสำหรับหุ้นตัว A นะครับทีนี้เราลองมาดูนะครับสำหรับหุ้น B บ้างนะครับหุ้น B เนี่ยนะครับราคา10 บาทถ้าขึ้นไปถึงราคาเหมาะสม คุณจะได้กำไรทั้งหมด3 บาทถูกไหมนะครับแต่ว่าถ้าลงมา คุณจะเสีย ทั้งหมด1 บาท1 บาทนะครับโอเคสมมติถ้าเรามองด้านเดียวนะครับมองเฉพาะกำไรเนี่ยนะครับระหว่างหุ้น2ตัวนี้สิ่งที่คุณสังเกตได้คืออะไรครับ หุ้น A ให้อัตราผลตอบแทนที่มากกว่าถูกไหมเขาให้ถึง5 บาทแต่หุ้น B เนี่ยให้แค่3 บาทนะครับซึ่งต้องบอกแบบนี้นะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะครับคุณมองเฉพาะในส่วนของตัวที่เป็นกำไรที่เป็นตัวเลขเนี่ยอย่างเดียวไม่พอเพราะว่าอะไรเพราะว่าบางครั้งเนี่ยตัวเลขมันหลอกตาคุณนะครับที่หุ้น A เนี่ยเขาให้อัตราผลตอบแทนคุณเนี่ยถึง5 บาทเพราะว่าราคาหุ้นเขาอยู่ที่25 บาท นะฮะแต่หุ้น B เนี่ยถึงแม้เขาจะให้อัตราผลตอบแทนคุณแค่3 บาทแต่ว่าราคาหุ้นของเขาเนี่ยอยู่ที่10 บาทนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ถ้าคุณอยากลดการหลอกตาตรงนี้นะครับคุณต้องคิดเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับก็คือส่วนต่างราคาเนาะนะครับจาก30 บาท นะครับไป ขอโทษครับจาก25 บาทไป30 บาทเนี่ยมันคือส่วนต่างเท่ากับ5 บาทถูกไหมนะครับ5หาร ต้นทุนเก่า5หาร25นะครับแล้วก็ คูณกับ100อันนี้คือสัดส่วนการคิดเปอร์เซ็นต์เนาะนะครับคุณก็จะได้สัดส่วนตรงนี้นะครับทั้งหมด 20% นะครับอันนี้คือผลตอบแทนที่หุ้น A จะให้คุณนะครับแต่ทีนี้ถ้าเรามาดูสำหรับหุ้น B หุ้น B กันบ้างนะครับหุ้น B เนี่ยนะครับให้อัตราผลตอบแทนที่3 บาทถูกไหมแต่ต้นทุนเขาแค่10 บาท พอคูณแล้วเนี่ยนะครับหุ้น B ให้อัตราผลตอบแทนคุณตรงนี้เท่าไหร่ครับ อยู่ที่ 30% นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะครับบางทีเนี่ยเรามองเฉพาะตัวเลขนะครับว่าเฮ้ยโหได้5บาทมากกว่า3บาทแบบนี้ไม่ได้นะครับจำเป็นที่จะต้องลดภาพลวงตานะครับในส่วนของตัวสัดส่วนเปอร์เซ็นต์ซึ่งแบบนี้มันจะทำให้คุณเนี่ยเห็นภาพชัดเจนขึ้นนะครับอันนี้คือ ในเรื่องของด้านกำไรนะครับก็ลองคำนวณดูว่าเฮ้ยสมมติ พอร์ตคุณถ้าจำเป็นที่จะต้องซื้อหุ้นเพิ่มแค่1ตัวเนี่ยคุณจะเลือกหุ้นอะไรนะครับอันนี้ก็สามารถเอาในส่วนของตัวที่เป็นแบบว่ากำไรเนี่ยไปเลือกได้นะครับแต่ว่านะครับกำไรอย่างเดียวเนี่ยก็ดูไม่ได้คุณจำเป็นที่จะต้องดูในส่วนของตัวขาดทุนด้วย นะครับ ก็คือสมมติ นะฮะสมมตินะครับหุ้น A เนี่ยนะครับราคา25บาทถูกไหมสมมติถ้ามันลงมา10บาทคุณจะขาดทุนทั้งหมด15บาทเนาะอย่างที่ผมบอกนะครับทีนี้นะฮะถ้าในส่วนของตัว15บาทตรงเนี้ย นะครับ15บาทนะครับหาร25นะครับคิดออกมาเป็นสัดส่วนเปอร์เซ็นต์เหมือนกันเนี่ยนะครับถ้าคุณขาดทุนเนี่ยคุณจะขาดทุนเท่าไหร่นะครับซึ่งอย่างหุ้น A ตัวเนี้ยนะครับก็จะคำนวณออกมานะฮะว่าคุณจะขาดทุนเนี่ยทั้งหมด 60% เลยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วลองดูหุ้น A ก่อนแล้วกันตรงนี้เริ่มเห็นความคุ้มค่าไหมครับว่าสมมติถ้าคุณซื้อหุ้น A ไปถ้าคุณได้กำไรเนี่ย คุณได้ทั้งหมด 20% แต่ถ้าคุณผิดทางนะครับคุณโดนเนี่ยคุณโดนทั้งหมด 60% แบบนี้ผลตอบแทนก็แสดงว่าอาจจะไม่คุ้มความเสี่ยงเท่าไหร่ถูกไหมนะครับซึ่งถ้าคุณอยากซื้อหุ้น A ในลักษณะแบบนี้คุณจำเป็นที่จะต้องยกจุดคัทลอสขึ้นมาอีกเพื่อให้ข้างบนนะครับผม ในส่วนของตัวจุดคัทลอสคุณเนี่ยแคบอย่างเช่นสมมตินะครับถ้าคุณซื้อหุ้น A นะครับได้อัตราผลตอบแทนที่ 20% แต่ถ้าโดนแค่ 5% หรือโดนแค่ 10% ก็คือได้มากกว่าเสียนะครับแบบเนี้ยหุ้น A ถึงมีความน่าสนใจนะครับ ทีนี้เราลองมาดูสำหรับหุ้น B กันบ้างนะครับหุ้น B เนี่ยนะครับก็คิดเหมือนกันนะฮะก็คือ ราคาต้นทุนเนี่ยนะครับอยู่ที่10บาทเนาะนะครับส่วนถ้าตัดขาดทุนเนี่ยนะฮะหุ้น B เนี่ยตัดที่1บาท พอคำนวณออกมาเป็นสัดส่วนเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับสำหรับหุ้น B เนี่ยถ้าคุณเสียคุณก็จะเสียทั้งหมด 10% ถูกไหมนะครับเพราะฉะนั้นสมมุติถ้าเราดูสำหรับหุ้น B เนี่ยคือถ้าได้ 30 แต่ถ้าโดน ทั้งหมด 10% นะครับถ้าแบบนี้คือได้มากกว่าเสียเนี่ยนะครับจะมีความน่าสนใจมากกว่านะครับเพราะฉะนั้นแล้วเวลาที่คุณจะ ซื้อหุ้นสักตัวนอกจากมีแผนที่ดีแล้วนะครับอย่าลืมมารีเช็คแผนแล้วก็ลบภาพลวงตาในเรื่องของตัวเลขเนี่ยนะครับ ออกด้วยตัวเปอร์เซ็นต์นะครับซึ่งแบบนี้คือมันก็จะทำให้คุณเนี่ยเริ่มเห็นภาพชัดเจนมากขึ้นนะครับว่าเฮ้ยสมมุติถ้าคุณ ต้องเลือกหุ้นสักตัวคุณจะเลือกหุ้นอะไรเพราะอย่างบางคนครับอย่างที่ผมบอกว่าปัญหาของการจมกับหุ้นตัวเดิมๆหรือว่า พอหุ้นเด้งขึ้นมานิดฉันก็จะซื้อแล้วบางครั้งคือเราไม่ได้ประเมินว่าเฮ้ยมันเด้งขึ้นมาก็จริงแต่ว่าเราได้ข้างบนเนี่ยเราได้เท่าไหร่แต่ถ้าแกปโดนข้างล่างเนี่ยโดนเท่าไหร่นะครับซึ่งการมาคำนวณแบบนี้มันก็จะทำให้คุณเนี่ยเห็นภาพชัดเจนขึ้นนะครับโอเคซึ่งถ้าสมมติ อิงจากโจทย์นี้แล้วกันนะครับ สมมติอิงจากโจทย์เนี้ยหุ้น A กับหุ้น B เนี่ย นะครับหุ้น A กับหุ้น B เนี่ยสมมติถ้าเราจำเป็นจะต้องเลือกเนาะ นะครับสมมติถ้าเราจำเป็นจะต้องเลือกเนี่ยนะครับผลตอบแทนอันไหนคุ้มความเสี่ยงมากกว่านะครับก็เราก็จำเป็นที่จะต้องเลือกหุ้น B นะครับเพราะว่าหุ้น B เนี่ยหนึ่งคือให้ในส่วนตัวที่เป็นแบบว่ากำไรเนี่ยเยอะด้วยแล้วก็ขาดทุนเนี่ยนะครับก็ไม่ได้ขาดทุนโอเวอร์จนทำให้พอร์ตเนี่ยเสียหายมากเกินไป โอเคนะครับอันนี้นะครับก็เป็นการบ้าน2ข้อนะครับคิดว่าน่าจะพอได้ไอเดียเนาะนะครับในการเอาไปแบบว่าปรับใช้สำหรับการเลือกซื้อหุ้นตัวเองนะครับปรับใช้สำหรับพอร์ตตัวเองนะครับก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์แล้วก็ส่งผลทำให้พอร์ตของคุณเนี่ยนะครับ success นะครับสมมุติถ้าได้ก็ขอให้ได้เยอะถ้าโดนก็ขอให้โดนน้อยๆแล้วกันเพราะ ด้วยรูปแบบการลงทุนเนี่ยมันมีความเสี่ยงคุณไม่สามารถลงทุนไปแล้วปุ๊บ ลง100ครั้งแล้วถูก100ครั้งได้นะครับ มันจำเป็นที่จะต้องได้บ้างโดนบ้างนะครับเพราะฉะนั้นแล้วตรงนี้เป็นสิ่งที่เราจำเป็น ที่จะต้องเตือนตัวเองเสมอนะครับว่าเฮ้ยซื้อหุ้นทุกครั้งมันไม่ใช่ได้ทุกครั้งเพราะฉะนั้นแล้วถ้ามันผิดทางเราควรจะต้องเลิกรักษาต้นทุนรักษาเงินต้นเอาไว้เพื่อไปหาโอกาสในการลงทุนครั้งต่อๆไปอีกนะครับก็ฝากไว้ประมาณนี้แล้วกันนะฮะสำหรับการบ้าน2ข้อนะครับก็หวังว่านะครับทุกคนนะฮะที่ได้ดูนะครับในช่วงของซีรีส์นี้ทั้ง4 EP เนี่ยนะครับรวมถึงได้ลองทำการบ้านของทั้ง4 EP เนี่ยนะครับก็น่าจะมีเทคนิคนะครับได้มุมมองบางอย่างในการลงทุนนะครับเพื่อพิชิตพอร์ตการลงทุนของคุณเนี่ยนะครับและทำให้พอร์ตการลงทุนของคุณเนี่ยมีความแข็งแกร่งมากขึ้นนะครับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ